พี่น้องเอ้ยพูดนะ อุ้ย ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง นะครับ นี่ครับ เป็นลูกแฝดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผลผลิตติดกันแนวนี้เลยนะครับบ่าวทัด ถ้าบ่าวทัดห่อเองนี่บ่าวทัดสิดึงออกดีแม่บ้านห่อ เพิ่นบ่ดึงออกนะครับ เพิ่นเอาไว้พี่น้อง นี่ครับบักซีดาบ่าวทัดได้2 ปีแล้วพี่น้องนี่ มี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า โอ้ยมันกับปานนั่นล่ะบักซีดาปลูกปีแรกมันก็เป็นหน่วยอยู่ดอกนะครับ พอตกปีที่2มาก็เป็น ใส่เดือนฝอย นะครับ ก็บ่เห็นมันเป็นได้หละครับพี่น้องนี่ครับ2 ปีแล้วนะครับเด้อ นี่ครับผลผลิตเพิ่นขนาดหน่วยบ่งามฮอ เบิ่งดูพุ่น เบ่งออกมาเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดพามาเบิ่งบักท่านครับพี่น้อง บักท่านหน่อยครับพี่น้องบักท่านหรือบักเล็บแมวพี่น้อง เฮ้ยดกคัก ออกมาเป็นปุ่มเป็นงอนเลยพี่น้องครับ นอกจากเบิ่งบักท่านแล้วนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดสิพาไปเบิ่งบักสีดานะครับเด้อ นะครับไปเบิ่งบักสีดาไปเบิ่งบักฝรั่งกิมจูครับพี่น้องครับกำลังออกหน่วยมาสนั่นเลยนะครับพี่น้องครับต้อนรับลมหนาว อีกบ่ดนนี่พี่น้องครับ สุกเป็นเหลืองๆเลยแล้วพี่น้องครับ แตกยอดไม้ออกมาก็มีนะครับถ้าแตกยอดไม้ออกมาแนวนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะพี่น้องเนอะ นะครับใบเก่านี่สีเขียวปื้อเลยนะครับ ใบใหม่กำลังแตกยอดออกมาในตาใบเก่านะครับพี่น้องครับจังหน่อยก็ติดหน่วยอีกนะครับพี่น้องนะฮะ นี่ครับตัวนี้ก็คือกันครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ถ้าเบิ่งยามมันสุกพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยล่ะนะครับพี่น้องครับพาไปเบิ่งบักซีดาครับพี่น้องครับไปกันเลยครับ แปลงนี้กำลัง ไถตีพ่วนมือเสานี่ครับพี่น้องครับไถตีพ่วนมือเสานี่แล้วก็ ล่องกลางก็จ้างคนมาถากหญ้าครับพี่น้อง มือละ300 บาท มา3 คนแถวละ100 เมตรพี่น้อง อู้ถากเก่งแห้งนะครับเด้อแดดร้อนๆเก่งแห้งทีมนี้นะครับ นี่ครับส่วนหญ้า ที่พี่น้องเห็น นะครับที่เขาถากออกมาจากกลางร่องนะครับ หญ้ามันแห้ง นะครับ เราก็สามารถเอาไปโปะใส่เงามันได้นะครับเด้อ วางระบบน้ำแบบใดวะตินะครับ พี่น้องครับวางระบบน้ำหยดนะครับสำหรับสวนบ่าวทัดนี่ เน้นน้ำหยดเพราะว่าน้ำหยดเนี่ย มันให้ความชุ่มชื้นดีกว่า นะครับ ถ้าเราให้เป็นแบบสปริงเกอร์เนี่ยมันส่วนมากมันบ่ทันได้ซึมลงล่างอยู่มันไหลหนีก่อนนะครับ พี่น้องครับเพราะว่าดินบ่าวทัดมันค่อยเอียงนะครับเด้อ มันค่อยเอียงนะครับนี่ครับสังเกตเบื้องแน่เมืองก็ได้ครับนี่มันค่อยเอียงนะครับเด้อมันจะเอียงมาทางด้านซ้ายมือเฮานะครับ ถ้ามาเบิง สวนบักซีดานะครับหลังจาก ไหวหลายขนาดเลยวังหันนี่งวดวังหันนี่ไหว เป็นตันผลละครับพี่น้องครับ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ ตั้งแต่ฝนเศร้าตกมานี่2 อาทิตย์แล้วบ่าวทัดบ่ทันได้ให้น้ำจักเทื่อนะครับเด้อเพราะว่าต้องการให้เพิ่น น้ำในดินนะครับมันแห้งเหือดนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ หลังจากลูดใบไปแล้วนะครับพี่น้อง ลูดใบไปประมาณ2 อาทิตย์เพิ่นก็แตกออกเด้อครับเด้อ นี่ครับแตก ตาใบใหม่นะครับพี่น้องครับ บาดนี้พอเพิ่นแตกตาใบกิ่งก้านออกมาแนวนี้พี่น้อง จักหน่อยนี่เฮาก็จะเห็น เป็นเขียวๆเลยล่ะครับยอดใหม่นะครับบาดนี้เพิ่นก็จะแตกยอด แตกดอกออกมา เล็งปุ๋ยสูตร16ใส่ทุกเดือนอยู่แล้วครับพี่น้องครับแล้วก็ ใส่ฮอร์โมนเข้าไปอีกนะครับพี่น้อง รอบนี้ฮอบ่หวั่นบ่ไหวอีกคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับเด้อ โอ้แตกงามแฮงครับพี่น้องครับ กับบ่ท่านได้เก็บเบิดคักได้พี่น้องนะครับ อันนี้คือลมเอามาให้ คนงานเพิ่น นั่งพักเซามีแห้งนะครับพี่น้องเนาะ ก็ยังมีฮอ นะครับมีฮอรุ่น เล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องครับ ออกมาตามหลังมานะครับพี่น้อง ก็ยังมีฮอให้เห็นพอได้เก็บนะครับอีกสัก เดือนหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับผลผลิตที่หลงเหลือนะครับเดี๋ยวบ่าวทัดสิพาย่างไปเบิ่งเลยครับพี่น้องตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนนี้เลยไปแบบบ่ต้องตัดคลิป นี่สำหรับแถวนี้บ่ทันได้ถากหญ้า นะครับพี่น้อง นี่ครับอีกมืออื่นอีกมือนึงก็แล้วนะครับเนาะเหลืออยู่4แถวนะครับ แล้ว4แถวเหลือ4แถวนะครับพี่น้อง ใส่รถไถหน่อยตีพ่วน นะครับให้เกิดประโยชน์ ดินเฮาสิได้บ่มีหญ้าละกะ สะอาดสะอ้าน คนผ่านไปผ่านมามองมามันสวยงามนะครับ นี่ครับพี่น้องอุ้ยกำลังแตก สนั่นเลยนะครับ นี่ครับ ผลผลิตก็มี อีกประมาณเดือนหนึงก็เริ่มได้เก็บแล้วมั้งนี่นะครับนี่ แต่ว่าสิพาไปเบิ่งหมายตาไว้แล้วมื้อเช้านี่ครับรถไถ เห็นเพิ่นรถเพิ่นหลุดตามานะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับต้นใหญ่นี่แหละ มีต้นใหญ่อยู่นี่3ต้นนะครับ ฝรั่งกิมจูนี่ปลูกง่ายที่สุดแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อเช้านี่บ่าวทัดเก็บ <coughs> ไปให้คนถากหญ้ากินพี่น้องครับให้คนงานกิน เบิ่งพี่น้องครับนี่ขนาด ลูกบ่งามพี่น้องครับเป็นลูกแฝดอีกต่างหากเนี่ย พี่น้องเอ้ยพูดนะ อุ้ย ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง นะครับ นี่ครับ เป็นลูกแฝดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผลผลิตติดกันแนวนี้เลยนะครับบ่าวทัด ถ้าบ่าวทัดห่อเองนี่บ่าวทัดสิดึงออกดีแม่บ้านห่อ เพิ่นบ่ดึงออกนะครับ เพิ่นเอาไว้พี่น้อง นี่ครับบักสีดาบ่าวทัดได้2 ปีแล้วพี่น้องนี่ มี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า โอ้ยมันกับปานนั่นล่ะบักสีดาปลูกปีแรกมันก็เป็นหน่วยอยู่ดอกนะครับ พอตกปีที่2มาก็เป็น ใส่เดือนฝอย นะครับ ก็บ่เห็นมันเป็นนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ2 ปีแล้วนะครับเด้อ นี่ครับผลผลิตเพิ่นขนาดหน่วยบ่งามฮอ เบิ่งดูพุ่น เบ่งออกมาเอ้ย เนี่ยพี่น้องครับเดี๋ยวจังน้อยนี่เก็บไป กินพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปให้ลูกสาวกิน เพราะว่ามันเบิดรุ่นขายนะครับพี่น้องครับเหลือแต่รุ่นล่อนะครับเนาะ โอ้นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่แม่นเบิดเหรอครับคิดว่า ก็มีพอได้กินอยู่ เพราะว่ามันเป็นรุ่นหลงเหลือนะครับนี่ครับ เป็นรุ่นหลงเหลือสำหรับ รุ่นใหญ่ที่เก็บไปบางหันเนาะ บ่าวทัดถ่ายทำเนี่ยสไตล์ของบ่าวทัดก็คือจะแพนกล่องเร็วนะครับ เพื่อให้เห็นในสิ่งที่ ควรอยากให้เห็นนะครับพี่น้องครับเนาะแล้วก็เพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่ครับ สวยงามอลามตานะครับหน่วยเกี่ยงอุ้ย สังเกตเบื้องบ่าวทัดบ่เอาไว้สูงเด้อพี่น้องเด้อ ปลายนี่สิตัดออกเบิดเลยนะครับพี่น้องครับตัดออกเบิดเลยนะครับเด้อ บ่จงนะครับบ่ให้สูงนะครับ มันก็จะมีออกมาเรื่อยๆให้เฮาห่อแบบนี้ล่ะนะครับ พี่น้องนี่ครับ บ่มีขาดรายได้ผู้ใดปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ ได้เก็บเรื่อยๆนะครับ เก็บเป็นเก็บเลยล่ะครับ พี่น้องนะครับถ้าดูห่อนะครับ นี่ครับ ก็จะมีหน่วยงามหน่วยบ่งามนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ หน่วยนี้บ่งามพี่น้อง เป็นกากเป็นเกลื่อนแสดงว่า ตอนห่อ มันมีเสือราติดก่อนนะครับ พี่น้องครับเป็นแฮชแท็กโน้ตนะครับเด้อสำหรับหน่วยนี้นะฮะ คันเห็นเฮากะ สามารถปิดถิ่มได้เลยถ้าเฮาบ่เอาไปกินนะครับ ส่วนมากก็จะบ่ค่อยได้กินดอกเพราะว่ามันบ่ได้อึดกินปานนั้น <laughs> นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ มีแต่ถิ่มเลยแหละครับพี่น้องแนวนี้นะครับเพราะว่า มันเต็มสวนอยู่เนาะเฮา ปลูกเองนะครับปลูกเองกินเองขายเองนะครับนี่ครับ ดินบ่าวทัดนี่แต่ก่อนนี่เป็นดิน ป่านะครับพี่น้องครับสังเกตง่ายๆนี่ก็ตอไม้นะครับ นั่นก็ตอไม้นะครับพี่น้องครับตอไม้เยอะแยะไปหมดเลยนั่นก็ตอไม้นะพี่น้องนั่น นี่ก็ตอไม้ใหญ่พี่น้อง บ่าวทัดทำการ จำหน่ายออกนะครับสำหรับไม้ใหญ่เนาะเพื่อที่จะ แลกกับการทำสวนนะครับพี่น้องครับเกษตรนะครับ ผู้ใดกายไปกายมาก็แนมจนรถสิล่มพุ่นละพี่น้องถ้าขี่มอไซค์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแถวนี้มีแต่คนปลูกยางพาราอ้อม ทีบอ้อมแดนอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มีผมละเป็นบ้าผู้เดียวนี่ปลูก การเกษตรนะครับ ก็คือจะปลูกอยู่สองอย่างนะครับทั้งโซนทั้งนั้นก็จะเป็น พุทราสามรสนะครับมาโซนทั้งนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจู นะครับ เป็นหยังบ่าวทัดคือ ปลูกตั้งแต่ฝรั่งกิมจูนะครับคือบ่ปลูกฝรั่งใส่แดง มื้อนี้บ่าวทัดสิมาให้คำตอบอีกคือกันนะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับแตกยอดงามๆพี่น้องเอ้ยพูนะคันเด็ดยอดนะครับอย่าไปเสียดายนะต้องเด็ดนะครับ ถ้ามีไม้โน้มลงก็ดีนะครับ อ่ะ เป็นหยังบ่าวทัดคือบ่ปลูกใส่แดงนะครับหลายต่อหลายท่านถามมา คือใส่แดงเนี่ย ต้นพันธุ์มันแพงนะครับพี่น้องเอาง่ายๆสั้นๆเลยนะครับบ่ต้องมี อิหยังมากมายดอกต้นพันธุ์มันแพงครับพี่น้องครับ ราคาเวลาเฮาขายอยู่แถวบ้านเฮานี่ ส่วนมากผมขายอยู่บ้านนอกเนาะผลผลิตเนาะบ่ได้ส่งทั่วประเทศคือต้นพันธุ์นะครับ ผมขายอยู่บ้านนอกคนบ้านนอกเฮานี่สิมักของถูก นะฮะ หลักๆเลยคนบ้านนอกเฮานี่สิมักของถูก แล้วก็ รสชาติดีนะครับถ้าเป็นผลไม้เนาะภาคอีสานเฮา นะครับ จังซื้อโลนึงเนี่ยได้3หน่วย4หน่วย5หน่วย ให้ลูกให้หลานกินแบ่งลูกแบ่งเต้ากินพี่น้องนะฮะ ก็มีความสุขตัวละนะครับพี่น้องครับ ขาย30 บาทเฮาก็อยู่ได้แหละนะฮะเพราะว่า ของพวกนี้มันดีตรงที่ว่าเฮาตั้งราคาได้แล้วก็ เฮาปลูกเฮาก็ได้กินนำแล้วก็เฮาก็ได้ขายนำนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ได้การเรียนรู้จาก การทำเกษตรนะพี่น้องเนาะ การเรียนรู้บ่มีที่สิ้นสุดครับพี่น้องครับบ่าวทัดยังต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างหลายแนวนะครับจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือกันนะครับเนาะ คือพี่น้องก็มาเบิ่งนำบ่าวทัดนี่ก็ซ้ำเรียนรู้อีกนะครับต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความรู้เนาะ ก็มีความรู้ดีๆก็คอมเมนต์มานะครับเด้อ นี่คือถุง ตาเด็กหรือถุงทั่วไปก็ได้นะครับเนาะ ปาดก้นเพิ่นให้น้ำไหลออกแนวนี้นะฮะ ราคากระดาษนี่เป็นกระดาษข้าวมันไก่รอบที่2นะครับ สังเกตเบื้องกระดาษมันยับอยู่ยี่เบิดแล้วเพราะว่า เราเอามาใส่รุ่นที่2นะครับกระดาษข้าวมันไก่นี่มันจะไม่สารมันๆแนวนี้พี่น้องครับ ตามความรู้สึกบ่าวทัดว่าอะคริลิกนะครับพี่น้องเนาะเนี่ยเนาะ เคลือบสารมันๆแนวนี้นะครับ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าแม่นบ่นะฮะ มันจะทนต่อนะครับแสงแดดและ ฝนนะครับพี่น้องครับนี่ครับผ่านหน้าฝนมาแล้วสามารถเอามาใส่รอบ2ได้นะครับพี่น้องครับ คันแม่นบ่าวทัดมีโดรนราคาแพงๆพี่น้อง บินมุมสูงให้เบิ่งนี่โอ้ยงามเลยเนี่ยครับงามเลย นะฮะ จะงามเลย ก่อนหน้านี้มองกลางเนี่ยมันที่เว้นไว้เนี่ยคือมันปลูกทุเรียนครับพี่น้องครับแต่ว่ามาเบิ่งแล้วว่าดินเฮาเนี่ยมันบ่เหมาะนะครับถ้าจะปลูกทุเรียนมันต้อง ซื้อดินหินแห่ซื้อดินลูกรังมาจากหม่องอื่นมาปลูกนะครับเอามาลงนะครับ ดำละต้นดำละต้นนะครับตัวนี้มันเป็นดินทราย นะครับ ในเมื่อดินเฮามันบ่เหมาะกับสิ่งที่เฮาอยากปลูกนะครับพี่น้องครับเฮาก็บ่ต้องไปปลูกบ่ต้องไปฝืนนะครับ เอาพืชที่มันตอบโจทย์กับดินเฮานะครับ มันจังบ่เฮ็ดให้เฮาเมื่อยใจ เมื่อยได้พี่น้องอย่าว่าบ่เมื่อยได้การลงทุนเนี่ยถ้าบ่มีกำไรนะครับถ้าบ่เห็น แตกหน่อแตกแหนงแตกยอดแตกผลผลิตขึ้นมาเนี่ยมันท้อได้ครับพี่น้องครับ ถ้าปลูกคือเนี่ยมันปลูกง่ายๆกินง่ายๆขายง่ายๆนะครับราคาบ่แพงนะครับพี่น้องจับต้องได้นะครับ ปลูกโลดพี่น้องครับนี่ครับเบิ่งเบาถ้าตัดยอดตัดยอดเลยนะครับเพื่อให้เพิ่นแตกยอดออกข้างสองข้างครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับ สูตรอาจารย์ตุ นะฮะ แต่ว่าบ่าวทัดบ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นเพราะว่า ของเพิ่นเพิ่นจะมีไม้มาค้ำเนาะคือบ่าวทัดนี่จะบ่ได้ใส่ไม้ค้ำเพราะว่ามันหาไม้ยากนะครับพี่น้อง มันบ่มีไม้นะครับ ไม้ไผ่ก็มีกอเดียวพี่น้อง สิตัดก็เสียดายนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ บ่าวทัดพามาย่างเล่นในฮั้วในสวนนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นบนตอก่อน ถ่ายคุ้มมุมสูงให้เบิ่งนะครับ พี่น้องนี่ครับ มันจะเป็นคลอง อุดรูดเลยนะครับ คลองไผคลองมันเลยนะครับ อีก 2-3 ปีนี้ เป็นอุโมงค์เลยพี่น้อง แขกไปไทยมาสวนบ่าวทัดนี่ ลูกค้ามาหลายจังหวัดพี่น้องครับ มาจากหลายจังหวัด ทั่วสารทิศนะครับ พี่น้องครับ มาเอาต้นพันธุ์มาเบิ่งงานนะครับ เยี่ยมยามถามข่าว ครับพี่น้องครับบ่าวทัดขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องครับ พอดีว่าแบตเบิดนะครับ ก่อน ถ่ายทำบ่าวทัดบ่ได้เตรียมการล่วงหน้า คิดอยากถ่ายก็คือจับกล้องขึ้นมาโทรศัพท์ขึ้นมาก็คือถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คิดหยังได้ก็เว้าไปตามคิดนะครับ พี่น้องเห็นหยังก็ถ่ายไปตามเห็นนะครับ พี่น้องเนาะ ฝากขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของเกษตรอีสาน Channel ของบ่าวทัดนะครับ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้การถ่ายทำของ บ่าวทัดนะครับ ได้ ดำเนินการถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องให้ฮู้ได้เห็นนะครับเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับการเกษตรเบื้องหลายช่องเบื้องหลายความรู้ครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องครับฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ